สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมที่อร่อยอร่อยทำมาจากข้าวโพดหวานค่ะ เป็นขนมข้าวโพดหวาน นุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก มีกลิ่นหอมของข้าวโพดอ่อนๆ แล้วก็มีความหวานกำลังดี วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาชมกันเลย จะนำข้าวโพดหวานนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็มาฝานค่ะ ฝานเอาแต่เนื้อของข้าวโพด ชั่งให้ได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมข้าวโพดที่นำมาทำเป็นข้าวโพดยิ่งสดมากเท่าไหร่ยิ่งอร่อยมากเท่านั้นเลยค่ะ จะใส่ข้าวโพดลงไปในโถปั่น แล้วเตรียมน้ำตาลไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กรัม นำใส่ลงไปเพียง สาม ช้อนโต๊ะเพื่อจะให้ปั่นได้ง่าย แล้วก็เตรียมกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร จะใส่กะทิลงไปแค่สักเล็กน้อย แค่พอปั่นได้ จากนั้นปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน แล้วมาเตรียมแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วนำน้ำตาลส่วนที่เหลือใส่ลงไป จากนั้นจะค่อยๆเทกะทิใส่ลงไปค่ะ เทกะทิในส่วนที่เหลือจากที่นำเอาไปปั่นแล้วนะคะ คนแป้ง เกลือ แล้วก็กะทิให้เนียนละเอียดเข้าด้วยกัน ในส่วนของกะทิใครมีกะทิสดสามารถใช้กะทิสดได้ค่ะ Suppanuch สะดวกใช้กะทิกล่องก็อร่อยได้เหมือนกัน จากนั้นก็จะนำข้าวโพดที่เราปั่นไว้นำมากรองค่ะ จะใช้ไม้พายซิลิโคนกดคั้นเอาแต่น้ำออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วนำกากทิ้งไปค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกันอีกครั้ง แล้วมาเตรียมมะพร้าวอบแห้งไว้เทใส่ถาดแบบนี้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จากนั้นก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดของข้าวโพดตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อยๆกวนไปเรื่อยๆ กวนไปบ้างหยุดบ้าง เมื่อกระทะเริ่มร้อน แป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน ก็กวนอย่าหยุดมือ กวนไปจนกระทั่งแป้งทั้งหมดเริ่มข้นแล้วก็หนืดลง เมื่อแป้งเริ่มใสขึ้น จากนั้นก็จะใส่เนยจืดลงไปจำนวน ยี่สิบห้า กรัม คนไปเรื่อยๆค่ะ คนกวนไปแบบนี้ กวนจนกระทั่งเนยละลายทั้งหมด แป้งก็จะข้นและสุกพอดี ใช้เวลากวนไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาไฟแต่ละบ้านด้วย แล้วเทขนมข้าวโพดหวานลงในถาดที่รองด้วยมะพร้าวอบแห้งหรือมะพร้าวทึนทึก รีบเทในขณะที่ยังร้อนๆ จากนั้นก็จะปาดหน้าขนมให้เรียบ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อพักจนเย็นสนิทดีแล้ว จึงตัดเป็นชิ้นแค่พอคำ หรือจะตัดเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ได้ตามต้องการเลย แล้วค่อยๆดึงขนมแต่ละชิ้นออกมาแบบนี้ จากนั้นก็คลุกมะพร้าวทึนทึก หรือคลุกมะพร้าวอบแห้งให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นก็จัดจานเตรียมนำไปเสิร์ฟได้เลย เสิร์ฟคู่กับน้ำชาหรือกาแฟเข้ากันมากๆเลยค่ะ นอกจากวิธีการที่จะกวนในกระทะแล้ว ยังสามารถจะนำส่วนผสมทั้งหมดไปนึ่ง แล้วก็คลุกมะพร้าวทึนทึกทำได้เช่นกัน เนื้อขนมมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำตาม ถ้ารับประทานไม่หมดให้เก็บขนมแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน สาม วัน ลองทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ